อัปเดตลงทะเบียนบัตรคนจนออนไลน์ ในกรณีที่กรอกข้อมูลผิด ไม่ผ่าน ต้องทำยังไง ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออนไลน์ บนหน้าเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากกรอกข้อมูลและกดยืนยันการลงทะเบียนไปแล้ว จะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลใด ๆ ได้อีก สิ่งที่ทำได้ก็คือรอประกาศผลการตรวจสอบสถานะลงทะเบียนที่จะประกาศในทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไป หากข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลสมาชิกในครอบครัวที่กรอกไว้ ไม่ตรงตามฐานข้อมูลกรมการปกครอง ระบบจะแจ้งว่าผลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ทำการแก้ไขข้อมูล โดยสามารถเดินทางไปที่หน่วยรับลงทะเบียนที่ใดก็ได้ เพื่อแจ้งแก้ไขข้อมูล ซึ่งจะต้องดำเนินการภายในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 แล้วหากตรวจสอบคุณสมบัติไม่ผ่าน ต้องทำยังไง ผู้ลงทะเบียนสามารถยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านทางเว็บไซต์โครงการ ติดต่อหน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติที่ไม่ผ่านเพื่อขอแก้ไขปรับปรุงข้อมูลได้โดยตรง